สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม เอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาดู พระรอดหลวงปู่ทิมกัน อันนี้เป็น พระรอดไม่ลงกุนะของหลวงปู่ทิม ครับผม ก็จะเป็นพิมพ์พระรอด คล้ายๆพระรอดหลวงพ่อกวยอ่ะครับผมคล้ายๆพระรอดหลวงพ่อกวย แต่ว่า จะมียันห้าข้างหลังเห็นไหม ครับผม จะมียันห้าข้างหลัง ก็เป็นพระเรียกว่าพระรอดไม่ลงกุหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ครับผมระยองเป็นพระรอด ไม่ลงกุ ข้างหลังจะปั๊มยันห้าพวกตรงนี้ครับผม ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะ ค่อนข้างที่จะหายากแต่ว่าราคาไม่สูงพี่ราคาไม่สูง ก็หลักพัน ประมาณนี้ แต่ว่าผมชอบส่วนตัว ผมราคาไม่สูงอะแต่ว่าผมชอบส่วนตัวก็ ถ้าใครมีแล้วอยากจะแบ่งปันผมก็ ส่งข้อความมาได้พี่หรือจะโทรมาก็ได้ แอดเฟซบุ๊กมาก็ได้พิมพ์ไปละเอียดไผ่ล้อมขึ้นเลยพี่เฟซบุ๊กผมอะ หรือจะโทรมา ก็ได้ผมลงเบอร์ไว้ให้แล้วก็ลงไลน์ไว้ให้ที่อยู่ พี่ก็แอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้ครับผมก็คือเนี่ย เป็นพระรอดไม่ลงกุหลวงปู่ทิม ราคาไม่สูงแต่ว่าผมชอบส่วนตัว ไม่ชอบเป็นพระแบบแปลกๆกว่าคนอื่น <laughs> แต่แท้สากลนะครับแม้คนมีลงในหนังสือเล่มแดงอยู่ ผมหายากค่อนข้างหายากนะ ก็ใครมีจะแบ่งปันผมก็ส่ง ข้อความมาหรือโทรมาได้ครับผม ขอบคุณมากนะหรือจะมีพระอื่นก็ได้นะครับผมรับเช่าหมดฮะ ครับพี่ว่าผม เอี่ยไผ่ล้อม เล่นพระแท้สากลนิยมเท่านั้นพี่พระเก๊ไม่เล่นครับ แท้ทุกที่แท้พื้นที่ และแท้สากลเป็นที่ยอมรับครับผม ขอบคุณมากครับพี่ครับผม